คลิปนี้เป็นคลิปชิวๆนะ ต้องขอเกริ่นก่อนว่า เราเนี่ยเป็นคนที่ หัวไม่ใช่ทางคณิตเลย แต่ดันเป็นคนที่ บางครั้งชอบมีคำถามที่ ตัวเองต้องใช้การคำนวณ อย่างหนัก สำหรับสมองตัวเองที่ไม่ค่อยถนัดด้านคณิตศาสตร์ขึ้นมา แล้วตัวเองก็คิดไม่ออก อย่างเช่นล่าสุดนี้ที่ที่จะตั้งคำถามในคลิปนี้ คลิปนี้จะมาถามคณิตศาสตร์ที่สมองเราดันลั่นคิดขึ้นมาแล้วตัวเองก็คิดไม่ออก คือ คือเมื่อ เมื่อสองสามวันที่แล้วเล่นเกมอยู่ แล้วก็นั่งคิด คำนวณไอไอเทมเกมที่ตัวเองเล่น ว่ามัน ว่ามันต้องใช้ เศษส่วนอะไรๆมาสัดมารวมกันให้เป็นไอไอไอเทมชิ้นนี้ ซึ่งเนี่ยอาจโจทย์เลยกันไอไอเทมไอไอเทมชิ้นเนี้ยมันต้องรวมกันให้ได้ร้อยอันนี้เขียนไปเลย มันต้องเอ้ยมันต้องรวมกันให้ได้ เฮ้ย แป๊บนึงนะเริ่มงงแล้วเนี่ยขนาดนี้ยังเริ่มงงเลย มันต้องรวมกันให้ได้ห้าสิบ เออมันต้องรวมกันให้ได้ห้าสิบ เศษเศษเศษของไอไอเทมที่จะรวมเป็นไอเทมที่ได้มันต้องมีห้าสิบ แล้วเราก็ดันคิดขึ้นมาว่า เออ แล้วถ้าเราจะสักสิบ โมสิบไอเทมชิ้นนี้สิบอันล่ะ เราก็ต้องอ่ะร้อย ร้อย อ่าได้สองอันละ ร้อยห้าสิบ สองร้อยได้สี่อันละ อ่ะสามร้อย สามร้อยได้ หกอัน สี่ร้อย ได้แปดอัน ห้าร้อยได้สิบอัน สิบอัน ทีนี้ในหัวสมองเรามันก็ดันดื้อคิดขึ้นมาว่า แล้วถ้าเราจะเอาไอไอเทมนี้ให้ได้สัก ร้อยอันล่ะ นี่แหละที่เราคิดไม่ออก แต่สมองดันคิดคิดว่าอยากรู้ขึ้นมาเว้ย คลิปนี้ก็เลยจะถามว่าถ้าเราจะเอาไอเทมชิ้นเนี้ย ร้อยอันเนี่ย เราต้องสะสมไอเศษ วัตถุดิบที่จะมารวมเป็นไอเทมชิ้นนี้ทั้งหมด กี่ร้อยหรือกี่พันชิ้น ถ้าสิบอัน ถ้าห้าร้อยอันได้สิบอันเนี่ย แล้วถ้าเรา แล้วถ้าเราอยากได้ร้อยอัน มันต้องประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ร้อยอัน เด็กคณิตอาจจะคิดแป๊บเดียวก็รู้นะ แต่เรางงมาก แต่เราไม่รู้ ใครรู้ช่วยตอบที แค่นี้แหละคลิปเนี้ย เคืองมาหลายวันแล้ว ถ้าเป็นไปได้พิมพ์แสดงวิธีทำให้เราดูด้วยก็ดีนะ อยากรู้เหมือนกันว่าคิดกันยังไง เป็นคนโง่คณิตแต่เราก็ไม่ได้ต่อต้านเรื่องคณิตนะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาคิดกันยังไง แค่ตัวเองสามารถท่องสูตรคูณข้ามไปข้ามมาได้นี่ก็รู้สึกว่าหัวสมองตัวเองมาทางคณิตพอสมควรเหมือนกันละ นึกว่าจะต้องท่องตั้งแต่คูณหนึ่งยันคูณสิบสอง ตั้งแต่เด็กยันปัจจุบัน วันหนึ่งสมองมันท่องมันท่องข้ามสูตรคูณได้ไปมาได้ก็โคตรดีใจแล้ว เออ นี่แหละคือคำถามสุดเคืองใจของคลิปนี้ <laughs> จบ สั้นๆง่ายๆ คำถามเล่นๆ มาถามพวกสายวิทย์คณิต ถามพวกคนหัวหัวทางเลขทางคำนวณหน่อย